นั้นไป
หกสองห้า <laughs> เห็นไหม
โอ้หกสองห้าโอ้นี่ว่าเปิดหมดเลยครับ
ก็ได้มันดวงมันแบบ
โอ้หกสองห้าหกสองห้า
ปกปกพอดีเป๊ะ
เจ๊ขอปากกาอีกรอบ
มั่นใจตัวนี้เองเองมั่นใจบ้านเลขที่จะนำ
หกสองห้า ไม่ทิ้งไม่ได้เลยครับหกสองห้าครับลอตเตอรี่มาถึงบ้าน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ งวดนี้เนี่ยน่าจะซื้อไว้แล้วเยอะนะเจ๊ ซื้อไว้ยัง
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
อืม
ซื้อหลายใบแล้ว
หลายใบแล้วละสิ
เอามาโชว์หน่อยสิเผื่อ เอฟ ซี ชอบ เอาลอตเตอรี่วันนั้น
ลอตเตอรี่ตรงนั้นเลย
โอ้
ไหน อันนี้ของก็
ซื้อไว้แล้วเยอะแยะเลยครับคุณผู้ชม
เผื่อเลขนั่นเนาะ
ไปเลขแล้วแต่ดวงอย่างว่าแล้ว
แล้วแต่ดวงนะ
แล้วแต่ดวงใครมีวาสนาก็เข้า
อืม
เนี่ยของพี่เขาซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
อันนี้เลขอะไรพี่เก้าห้ากับหกสอง
เก้าห้าหกสองสองหกจ้ะ
เก้าห้าหกสองสองหกอย่างเดียวเลย
ครับ
อืม ซื้อแล้วนะครับเก้าห้าหกสองสองหกเก้าห้าก็ตั้งแต่แรกเลยนะครับฝันต่องวด ฝันต่องวด แล้วก็เจ๊ก็ยังไม่ฝันเดี๋ยวท้ายท้าย
ท้าย
ท้ายท้ายรอดูว่าถ้าท้ายท้ายเจ๊ฝันนี่จัดเต็มเลยเด้อ
ปกติฟันเท่าไหร่เนาะ
วันแล้ว
ผมจะฝันแล้วบอก
เป็นเป็นบางงวดบางงวดไหนก็ได้ก็ได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะ
ต้น
ต้นเลยบอก
ครับบางงวดมันเงียบก็เงียบไปเลย
เนี่ยเนี่ยมันวันที่เท่าไหร่วันนี้
ยี่สิบเจ็ดได้ไงนะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
อืม
อ๋อ ซื้อกี่ใบแล้วพี่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยน่าจะ
เยอะอยู่เนาะ
เป็นสิบ เยอะอยู่แต่เน้นอยู่ที่เจ็ดอ่าสองหกกับ
ห้าเก้าสองหก
ห้าเก้า สองหกห้าเก้า
ครับ
อย่างเดียวเลยสองหกห้าเก้า
สองหกห้าเก้าแล้วเลขอะไรอีกตัวหนึ่ง
สองหกห้าเก้า
มีแปดแล้วมั้งหมดนี้
นะ
อืม
ยี่แปด
<laughs> มีแปด
โอ้มีแปดอ๋อมีแปด
เนาะ
เลขที่ซื้อลอตเตอรี่ เลขไหนเลขที่
ไหน
สองหก
แปดสองหก
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
แต่ก็ล่างรักสองหก
อ๋อเลขฝัน
ห้าเก้า
ห้าเก้าตัวเดียวตัวเดิมเลยเนาะเย็นอ๋อ
ครับผม
ตอนเหล็กดังเลยเนาะ
เนี่ย เจอเลขดังไหมเนี่ย
เจอ
อ๋ออ่านอยู่แล้วเนาะ
เลขดังและก็ดังมาก เข้าบวงสรวงได้เลขนี่ด้วยนี่
อืม บวงสรวงก็ได้เลขนี้อีก
หาไม่มีหรอกหมดแล้ว
โอ้หาไม่มีเลยใช่ไหมลอตเตอรี่ก็หาไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้
ลองซื้อดูเผื่อเป็น
แต่ แต่เจ๊เขาชอบเป็ด
สะพานบุญเผื่อบอกต่อไว้เป็นคน
อืมเจ๊เขาชอบเป็ดตัวเดียวยังไม่มียังไม่ฝันงวดนี้
อืม จะชอบแต่
แต่ชอบเป็ด
ฝันเห็นพระอีกแล้ว
เอาฝันในพระแล้ว
อืม
ตอนไหนฝัน
ฝันวันที่
หลายวันแล้วแต่เนาะ
ต้นๆนะเนาะ
ต้นต้น
โอ้ต้นต้น
แต่ฝันเห็นพระ ไม่มีปฏิกิริยาอะไร
ฝันเห็นพระเฉยๆ ไม่พระก็เป็นเป็ด
นี่มันปลุกก่อนมันชอบปลุก
<laughs> ปลุกก่อน
อ๋อคุณพี่ครับลูกก่อน
ชอบปลุก ปลุกตอนเช้า
ก็เลยฝัน
ชอบฝันตอนเช้าด้วยนะ
บุก
ฝันเช้าก็ชอบฝันแม่นเนอะจริงๆนะใช่
โอ้ใช่ใช่ ฝันเห็นพระ
พระกับเป็ด
อ๋อก็เลยเป็ดชอบเป็ดตัวเดียว
ใช่ชอบเป็ด
พระพระองค์เดียว ไม่ใช่เป็ดหนึ่งบ่
เห็นพระอยู่สององค์
เห็นพระอยู่สององค์บ่
แต่ไม่ค่อยมั่นใจหรอกเพราะว่ามันลางๆนะ
อ๋อมัน
มันถ้ามันมั่นใจมันจะมั่นใจเลย
ถ้ามันใจเหมือนเป็ดหกหนึ่งเนาะมันงั้น
เออเดินบอกคนในตลาดแต้มบัวเชษ
ต้นเป็ดหกหนึ่งนะ
อืม
เขาถูกเต็มเลย
ฝันแม่น ฝัน
บอกวันสุดท้ายแล้วเนาะ
เออ
เออวันสุดท้ายวันที่เราจะไปเมืองพอดีเที่ยงอ่ะบอก
มัน
โอ้เตือนบอกเขาหมดเลย
เดินบอกเขา
เอ๊ะเป็ดเนาะถ้าเป็ดตัวใดถ้าเจชอบนี่ชอบเป็ดไหนเนี่ยเอาชอบจริงๆในใจ
ยัง มันยังไม่ชอบยังไม่ชอบพอชอบนะมันไม่เหลือหรอกเลขเนี่ย
อันนี้ซื้อไว้หมดแล้ว
ยังยังไม่ฝันมีแต่เขาแหละซื้อดึงเอาดึงเอา เขาไม่เคยห้ามกันถ้าใครจะเล่นเล่นเลย
อ๋อ ไม่เคยห้ามเลย
ไม่เคย
ซื้อลอตเตอรี่ใครซื้อซื้อเลย
ใช่
อืมงวดก่อนเห็นห้าหกสิบใบโอ้มีแต่แปดหนึ่งหกแปดหก
เอออนุมันใจจะนำเนาะ
มั่นใจมากเลย
ใครมาก็ดึงเอาหกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกเลย
ตอนนั้น ตอนนั้นเล่นแต่เลขตัวเดียวเลยหนึ่งหก
อืมมั่นใจจะนำ
โอ้เล่น ฟันทั้งคนทั้งสองคนเลยเนาะเหมือนกันเลยเนาะ
อืม แปดเจ็ดบอกวันนี้
ฮะแปดเจ็ด อ๋อเหตุพันเล่นพระ อัตปตียังไงแปดเจ็ดหันเล่นพระเนี่ย
พระมาบอกเลขพอดีไงแปดเจ็ด
ไหน โอ้แสดงว่ามีตุกติ๊กเลยเนี่ย <laughs> พระบอกเลขด้วยบ่
ฝันเห็นพระเสร็จตอนเช้าพระมาบ้าน
โอ้พระมาบ้าน
เออมาบอกเลขอีก
แล้ว พระก็บอกเลข
อืมแปดแปดเจ็ด
ว่า แปดเจ็ดโอ้ยเนาะต้องคุยนานๆถึงจะเปิดทีละนิด ฟันเห็นพระพอตอนเช้าใส่บาตรก็พระบอกแปดเจ็ดอีก
ไม่ไม่ได้ใส่บาตร
อ๋อพระท่านมาที่นี่
พระมาซื้อของพระเจ้าวาดอ่ะแกมาซื้อของแกผ่านแกต้องเข้าตลอด
อ๋อ โอ้
เข้าอะไรอยู่บอกว่าโยมอาตมาฝันแล้วฝันอะไร ฝันว่าปีจออะไรนับอะไรเจ็ดเจ็ด เจ็ดรอบของเขาไม่รู้กันเลยลูกตาไม่ใช่เจ็ดเจ็ดแปดหรอแกกี่ติดเนี่ย แกฝันให้พระ <laughs> เป็นคนแก้ฝันแม่นมาก
ก็ โอ้พระต้องมาถามเจ๊
ใช่
ก็เลยตีเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปด
แปดเจ็ด
อ่ะมาแล้วหน้าแน่แน่นอนนะครับอาจจะแปดเจ็ดแล้ว หรือแปดเจ็ดแปดนี่แหละ เป็นไงนะน่าจะใช่มั้งเนาะบางทีเรา ท่านมาบอกให้เลยมั้งเนาะ คืออยู่
พระองค์นี้ก็บอกเลขแม่นนะ
อ๋อ
อืม
คือหลวงตาแกฝันว่าไงถึงให้มาตีปัญหาให้ครับ
อะไรนะตงเราฝันเห็นปีจอ ปีจอแล้วมาบอกแกว่าให้นับถอยหลังเจ็ด เขาเรียกเจ็ดกษัตริย์เหรอที่ว่าวนไปครบรอบลงไปครบรอบวนไปครบรอบแล้วตกไปแปดเจ็ดน่ะ ตกไปแปดสิบเจ็ดปี
อืม อ๋อ
อืมตอนแรกหลวงตาเล่ายังไม่เสร็จหรอกเราตีให้หลวงตาก่อนเจ็ดเจ็ดเด้งหลวงตา จอกับเจ็ดเนาะ
อ๋อ พระก็แปด
แปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดแปดนี่แหละ แต่คุณพี่ก็ซื้อแล้วนะครับมีแต่หกสองหกกับ เก้า
ห้าเก้า
เก้าเก้าห้าเนาะห้าเก้าเก้าห้า แต่แปดเจ็ดยังไม่ซื้อมั้งแปดเจ็ดซื้อยังครับ ซื้อแล้ว
อืม
โอ้แปดเจ็ดก็ซื้อแล้ว
ซื้อ
นี่
น้ายังไม่โชว์เหรอตรงโอ้ยเยอะ
ยังหรือแปดเจ็ดยังไม่ดูเลยแปดเจ็ดเยอะ
ลอตเตอรี่เยอะไม่ต้องกลัวหรอก
เยอะมากเลยแต่ว่าดูที่เลขที่
ยังไงเจ็ดแปด
ขอดูเจ็ดแปดหน่อยเพื่อความมั่นใจว่า ไม่ได้โม้ ซื้อจริงๆแล้วก็ชอบจริงๆอ่ะ
วานสั่งกับน้อง มันได้ไม่เยอะแปดเจ็ดมันได้ยังละใบเองยังละสองใบ
แปดเจ็ดนะ อืม นะฮะคุณชมดูฮะ
ห้าเก้าออกห้าเก้านะจะหนาวขี้เลย
ห้าเก้าเยอะมากห้าเก้าเนี่ย ซื้อแล้วนะครับเลขนี้พี่บอก ตั้งแต่คลิปแรกนะฮะห้าเก้าเนี่ย บางคนดูไม่จบก็บอกว่าทำไมไม่มีเลขเลยว่างั้นก็เลขความฝันมาห้าเก้าเนาะคุณพี่ก็บอกอยู่เด้อในคลิปห้าเก้าอยู่เขาบอกว่าไม่มีตัวเลข ไม่มีไงก็เลขห้าเก้าเลื่อนผ่าน
เอง
เลขอืม
ดูไม่จบเองค่ะ
ดูไม่จบเองเนาะก็เลยพลาดเลยบางคนก็ซื้อไม่ทัน นะฮะทันซื้อแต่ห้าเก้าเยอะเลยนะครับ ห้าเก้า
ไม่ค่อยเชื่อเลขใครเรื่องของเรื่อง
ห้า โอ้ห้าเก้ากับแปดเจ็ด
อันนี้แค่เขาพระพระพระแค่บอก
นี่แค่พระบอกนะครับเนี่ย
ใครไม่ค่อยรักถ้ารักนะถ้าตัวเองฝันนะไม่อยู่หรอก
เนี่ยผู้ชมนะครับ หลวงพ่อหลวงปู่มาบอกนะครับ นะครับหลวงปู่มาบอกตีความฝันแล้วก็เป็นแปดเจ็ดเนี่ย ใครชอบตัวไหนก็เลือกดูนะครับ
เอาตรงสองห้ายังไม่ได้เหรอ ยังไม่ได้เลย
ได้ใบสองใบ
มันยังไม่ได้สักใบเลยสองห้า
มันจะเล็กๆไม่เยอะ
เต็มเลยนะเนี่ยไม่ใช่น้อยๆกี่ใบเลยครับ
หลวงตาห้ายังโอ้หลวงตาห้าหลวง
เยอะอยู่
สองห้ายังไม่ได้เลยช้างเข้าบ้านเมื่อเช้าอยู่ๆช้างมาเข้าบ้าน
สองห้า อะไรนะ
ช้างมาเข้าบ้านเมื่อเช้า
น้ำจากวัดไพ้
โอ ช้างมาเข้าบ้าน
ช้างมาจากวัดไพร
มาเข้าบ้านแล้วก็ตีเป็นบ้านเลขที่บอก
แล้วก็หลวงตาที่ดังที่สุดในจังหวัดสุรินทร์มาเข้าบ้าน
นั่นสิ เอแล้วก็เขาขึ้นเสาเนาะเขาขึ้นเสาเอแล้วก็ได้เลขหกสองห้า
เสาเอก
หกสองห้า
ครับตรงกับบ้านเลขที่สองพอดีเนาะ
เย่
หกสองห้าบ้านเลขที่นี่ก็หกสองห้า
บ้านเลขที่เองบ้านเลขที่ตัวนี้เองสองห้าหนึ่งสองห้า
อ๋อ หกสองห้า
ครับ
อ๋อก็เลย
ไปเยือนนะขึ้นสร้าง
เย้
อืม
วัดใหม่
บอกชื่อได้ไหม
ได้ได้ไม่เป็นไรจ้ะหลวงปู่ท่านมาเข้าบ้านเนาะเป็นบารมีอย่างสูงเลยแหละครับ
เออ
อืม
ก็แกไม่ได้บอกเลขที่ไหนเนาะ
อืม เตรียมไปบอกเลขแกมา
เออแกไม่ได้บอกเลขที่พา
แต่มันเป็นบ้านเลขที่เราไงเราก็ต้องซื้อ
ต้องซื้อเผื่อ
และช้างก็มาบ้านเราอีกเมื่อเช้า
เมื่อเช้า
ใช่
ช้างมาบ้านอีก
นี่น่าจะยาวคลิปนี้
เออค่ะ
มีแต่ของใหญ่มาหลวงปู่ท่านก็เป็นระดับ
อืม มาวันที่ยี่สิบห้าอีกหลวงปู่น่ะ
หลวงปู่มาที่จะพาอีกโอ้
อืมมาขึ้นเสาเอกอยู่ที่บ้านโคกสะอาด
หกสองห้า ก็ต้องจดไว้อีกรายงานนี้
เต
พลาดไม่ได้
รู้ว่าตมตมปรับเอาเฮยเลขไง
อ๋อ
เลขเยอะมากเลย
ก็ ก็
มันไม่เยอะนะเลขปรับมันเตียนเลยกัดห้าเก้ากัดแปดเจ็ดกัดสองหกสองห้าสี่ตัวเยอะที่ไหนเออ
ไม่เยอะหรอก ซีตัวเองเยอะที่ไหนมีโอกาสเลยเนี่ย เลขก็มาเยอะอ่ะพี่เดี๋ยวขอจดหน่อยนะ
ไม่หลวง
หก
พูดออกได้เนาะ
พูดออกได้อ่ะไม่เป็นไร
หลวงปู่นะแกก็ใหญ่เนาะใหญ่ในภูมิภาคนี้แล้วเนาะทีนี้เขาเพิ่งได้รับตำแหน่ง
กับ
และแกน่ะสังเกตดูแกจะไม่เข้าบ้านใครเด็ดขาด
ครับ
เนาะ แล้วอยู่ๆมาเข้าบ้านเราแล้วทีนี้เรานั่งอยู่ มีคนอีกคนหนึ่งไปรับแกไม่เอานะแกจะบัดทิ้งและให้เราเข้าไปสองคนผัวเมีย เออ
อืม แสดงว่า
และแกก็บอกว่าไปเอาในเสาเอกเด้ออยู่ที่บ้านโคกสะอาด แกขึ้นศาลาไหม
แล้วไปแล้วมีอะไรบ้างที่เสาเอกครับตอนนั้นไป
หกสองห้า <laughs> เห็นไหม
โอ้หกสองห้าโอ้นี่ว่าเปิดหมดเลยก็
ก็ได้มันดวงมันแบบ
โอ้หกสองห้าหกสองห้าอ่ะ
โปะโปะโปะพอดีเป๊ะ
เจ๊ขอปากกาอีกรอบ
มั่นใจตัวนี้ให้เองเองมั่นใจบ้านเลขที่จะหนอก
หกสองห้า ไม่ทิ้งไม่ได้เลยครับหกสองห้าครับลอตเตอรี่มาถึงบ้านเลยเก้าห้าเขาเรียกอะไรเนี่ย
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า โอ้
ไม่เบิ้ลก็ห้ามแล้วเลยอ่ะ สองห้าไม่มีปะยาย
สองห้าปะน้อยฮะ น้องห้าสอง
ไหนสองสองห้าอยู่ไหน
นี่นะ
ไหน
อยู่วัดสองที่โอ้
สองสองห้า
อืม
เออไม่มีใครเอาอีกเนาะเนี่ยเลขนี้ก็เลขเราชอบเลยเออ
โอ้ เลขชอบไหมสองสองห้าอันเนี่ยสองห้าเนี่ย
โอ้ยที่สุดเลยแหละ
ที่สุดเลยบ่
เนี่ยเลขที่ถูกใจตั้งแต่พูดมา เอายายมันขาดตรงกลาง
ไม่ค่อยได้หรอกไม่ได้
เดี๋ยวขอดูหน่อย นี่เขาว่าเลขที่ถูกใจเลขที่ชอบ
อืม
สองสองห้า
ชอบไปนี่อีก
ยายก็
อ๋อ
อันนี้ของเขา
ซื้อไว้แล้ว ซื้อมานี่แหละไม่รู้ว่า
เรียกบ้านเลขที่
อืม
บ้านเลขที่อะไรนะหนึ่งสอง
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้าหนึ่งสองห้า
ห้า
แต่นี่คล้ายๆเนาะ
อืม
หมุนไปหมุนมาอยู่นี่แหละเนาะ
สองห้าสอง
อืมมันไปมันมาอยู่นี่
หนึ่งสองห้า ไอ้ลูกสาวตอนนู้นซื้อยัง
อืม
กำลังจะดึง
ปกไอ้ปกติ
เขาเขามาจับอยุตัวนั้นเมื่อกี้
จับอยู่จับตัวไหนเมื่อกี้เนี่ยนะ
อ่า
ปกติถูกลอตเตอรี่นะงวดที่ผ่านมา ว่าถูกตามแม่ตลอดเลย
เลขสวยด้วย
ไหนชอบยัง
ดึงมา
ดึงอะตัวไหนเขาดูหน่อยจ้า
ไหน
ตรงนี้บ่
อุ้ยเยอะคือตั้งแต่ศรีสะเกษจนถึงสุรินทร์
โอ้ โอ้แม็กแน่นแท้เดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมเนี่ย ขอโชว์หน่อยจ้ะ ขอโชว์หน่อยนะครับถูกลอตเตอรี่กับทุกงวดจริงๆนะเนี่ย โอ้โชคมายังไงฮะเจ็ดสามเนี่ย
อืม
แรกคือฝันเห็นรถนี้เนาะพี่เนาะ
วันนี้
ที่รถนี้เหรอเนาะ อ๋อที่ว่าเก้าห้าตั้งแต่ในคลิปแรกอ่ะเดี๋ยวขอไปดูหน่อยนะครับเนี่ยที่คุยเรื่องรถ ฝันว่าได้ขับรถคันนี้เนี่ย นะ ฝันว่าได้ขับรถคันนี้คุณผู้ชมเนี่ย แกฝันก่อนแล้วนะครับ นะครับเจ็ดเก้าห้าเก้านะเจ็ดเก้าห้าเก้า นะครับเจ็ดเก้าห้าเก้าเนี่ย แกฝันเห็นทะเบียนรถคันนี้นะครับ ได้ขับรถคันนี้นะครับตั้งแต่แรกนะครับ แกก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะมากนะครับเก้าห้าซื้อไว้หลายใบ ฝันว่า เห็นพระด้วยนะครับที่เจ๊เขาฝันนะครับฝันพระสององค์นะครับสองรูปมาที่บ้านนะครับตอนเช้าก็มีพระมาจริงนะครับ ก็ให้มาตีความฝันให้ก็จะเป็น แปดเจ็ดนะครับเนาะ แปดเจ็ดแล้วก็หลวงปู่องค์หลวงปู่นะครับชื่อดังแถวนี้นะครับมาเยี่ยมที่บ้านนะครับก็ปกติท่านก็ไม่เคยมานะครับอยู่ๆก็มาที่บ้าน นะครับมาที่บ้านก็ ท่านให้ไปดูเลขที่เสาเอกนะครับไปดูเลขที่เสาเอกนะครับ ให้ไปดูเลขที่เสาเอก เลขที่เสาเอกเลขอะไรเนาะเมื่อกี้นี่ หก
ไม่ชอบ
หกสองห้า
หกสองห้าเลขที่เสาเอกหกสองห้าบ้านเลขที่ก็
หนึ่งหนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้าเนาะโอ้โหใกล้เคียงมากนะครับ อ่ะโอเคครับแล้วแต่ดวงเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับเฮงเฮงรวยรวยผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมซื้อของไปไหว้หลวงปู่ตรงนี้แหละตรงติดถนน นะครับร้านค้าบ้าน บ้านบ้านนาเนาะ บ้านสเรสเรกับนาเหมือนกันนะบ้านสเร
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนบ่บ้านสเร บ้านสเรแปลว่านาบ่ภาษาไทย
มอไซค์
โอเคครับคุณผู้ชมนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง